อือฮึ
มาครับพี่น้องทักทายพี่น้อง เอฟ ซี คนบ้านเดียวกัน นี่คนบ้านเดียวกัน สวัสดีครับได้ยังถือใจยังรถ
แว่นตาบ่เนี่ยไปเบิ่งให้ดูขั้นนั่นน่ะ
<laughs> คันไหน
เนี่ยเนี่ยขั้นเขาอันนี้
นี่พี่น้อง เอฟ ซี คนบ้านเดียวกันเนี่ย
จ้าหวัดดีหนู
คนทางไหนคนทางไหนนะ ชัยภูมิ
เกษตรสมบูรณ์
อ่าชัยภูมิบ้านเดียวกัน <laughs> เกษตรสมบูรณ์
ข่อยก็เบิ่งแต่เจ้าตัวจริงเจ้าก็รอกว่าในโทรศัพท์อีก
อาชีพเก่าตัดอ้อย
อ๋อ <laughs> รู้ได้ไงว่าอาชีพก็ตัดอ้อย
เจ้าของเจ้าของ
อ๋อผมนี่ก็ตัดอ้อยเหมือนกันนะเนี่ย
เบิ่งให้แน่เสียมันเป็นจังได
เอาได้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 เอาคันนี้นะถือคิงกันนี่ป่ะ
เออ จังว่าเพิ่นสิคันนี้เบิ่งให้แน่
เอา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 ซ้อมมึงดู เดี๋ยวเบิ้งให้ โอ้หน้าเดิมเป๊ะเลย สบายใจได้หน้าเดิม เป็นเพจเดิม สวยงาม
ให้เกษมเบื้องแห่งไหนยังค่อยชัวร์
เออเอาแบบเอาเดิมๆเด้อเอาบ่ต้องแต่งเด้อจะได้ไปแล่นงาน
บ่บ่ต้องตอบเลยเด้อ
<laughs> บ่ต้องแต่งบ่ต้องสอบพร้อมได้เนาะ เอาไปแล่นอย่างนี้
แล่นตลาดนัด
ไปเล่นขายของตลาดของถมเถอะ
อ๋อขายของน้องผมนะโอเคโอเค
จ้า ได้อยู่แม่นบอก
คันขายของก็แนะนำสามพันเนี่ย
จ้า
เพื่อเจ้าไปแกงงัวได้อีกแกควายได้อีก เครื่องพันเก้ามันแล่นบ่ค่อยไปเลยมันจะอืดเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันเครื่องสามพันมันก็ดี
ครับ
เพื่อเจ้าเปลี่ยนไปขายของขายของคือเพื่อเจ้าบรรทุกหนักได้พร้อม
บ่จ้าบ่หนักดอก
อันนี้มันขึ้นเส้นนิ่มบ่เนาะ
เออ ไหนไอ้ ไว้เป็นทุกคัน
แม่นบอก
เออเป็นทุกคันจะเป็นอย่างนั้นมันตรงตรง คอต่อพวกท่อไอเสียเออจะเป็นอย่างนั้นทุกคัน แต่รถเดิมไม่ชนดูได้เลยสวย สีเทาแลมโบด้วยเอาล้อซิ่งหรือเอาล้อเดิมล่ะ
เพิ่นคือว่าเพิ่นสิอุ้ยแหน่เพิ่นคือว่าเพิ่นสิเปลี่ยนล้ออีหยังก็ล่ะล้อแม็กคือว่าล้อหยัง
ลองแม่
อ่าได้เดี๋ยวเบิ้งให้มักล้อแต่งหรือมักล้อเดิม
พอเป็นลองแม่ก็พอได้
ล้อแม็กก็พอแล้ว <laughs> เฮ้ยอ๋อเอาเดิมๆนะทำมาหากินได้เนาะโอ้กุญแจรีโมท แคบ
เปิดบ่ได้จ้ะมันค่ะ
เออ สองมือเหรอ ได้จอไม้อยู่ ไปในเบาะไม้บ่มีปัญหาดอก การันตี อืมเอา
อันนั้นเดี๋ยวเปิดเบิ่งบ่ได้
เอาไปเอาไปส่งทางไหนเนี่ยส่งชัยภูมิหรือส่งหม่องเฮ็ดงาน
บ่แล้วตรงบางประกงนี่ล่ะบางงัวเนี่ยจ้า
อ๋อบางปะกงเนาะอ๋อ
มาอยู่นี่หาหก
เพราะว่ามาอยู่นี่ห้าหกปีแล้วขาย
อ้าว ลา
สาวลูกสาวก็
ของ
อ๋อขายของอยู่นี่บ่
ทำงาน
จ้าลูกสาว
แล้วกลับเมื่อบ้านชัยภูมิเทียบบ่น่ะ
เมื่อตัวปีใหม่ว่างหันก็ไป
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่ชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิเว้ากัน
ก็ทิ้งบ้านไว้ก็คือให้นะให้นะก็ให้
เฮ็ดทีมบ้านไว้
ให้หน้าก็ให้ลุงเฮ็ดให้มันอยู่แต่กี้ก็เว้านำแต่กี้ก็ตัดอ้อยค่ะ
พี่เคยเฮ็ด
ลาตัดอ้อยมีอ้อยเขาเจ้าของพ่อบ่เนี่ย
จ้า จ้า บ่ <laughs> อ้อยเขาตัดเอาเงินอย่างเดียว
ลา
มีคนปลูกให้เนาะ
อ๋
มีคนปลูกให้ตัด
อ ก็เลยง่ายมาอยู่นี่เลยเป็นคนอยู่บางงัวเลยบ่
จ้าพากัน
บ่ทันย้ายดอก
ก็บ่ทันได้ย้ายดอกจ้ามา
อ๋อ
เพราะลูกสาวก็อยู่หลาย
อยู่ก็เที่ยวกลับบ้านไปเบิ่งบ้านอยู่เนี่ย
อ๋อแล้วลูกสาวก็อยู่ชัยภูมิอยู่
จ้าบ่ลูกสาวอยู่นำกันทั้งสองสาว
อ๋อขายอย่างไรขายตลาดแล้วขาย
ขายไส้กรอก
ขายไส้กรอกเนาะไส้กรอก
ขายของที่
ปะโต้คือขายหลายหม่องได้แยกแยกกิจการ
แยก
จ้าแยก
แยกคนละเป๋าเลยบ่เนี่ย
ค่ะแยกคนละเป๋าเลย
<laughs> แยกคนละกระเป๋าเงินคนละกระเป๋าเลยบ่ผู้ไหนขายดีกันผู้นี้ขายดีผู้นี้ขายดี
ขอ
เจ้าทำเลดีกว่าบ่ให้จังได
จ้าผู้นี้ขายดี
โอ้ผู้นี้เด้
ผู้นี้เราก็ขายดีแต่เราของเบิดซ่า
ดีคือกันเบิดแต่เบิดคือหลัง
อ๋อเบิร์ด้า
จ้าเราก็ขายดี
ขายเป็นมองหรือว่าเจ้ารถ
อยู่กับหม่องเลยจ้ะ
ไป อ๋อเจ้าอยู่กับมอง
เจ้าที่เขา
จ้าเราก็อยู่กับหม่อง
อ๋อ
เจ้าที่ หมื่นละร้อยสิบบาทอันนี้เราเดือนละพันห้า
อันนี้เดือนละพันหาเซาที
อ๋อ ไม่มันก็ได้ถือว่าเขาแท้ขายดีเขา
อันนี้เรามือละ
อันนี้หน้าเซเว่นเลย
อ๋อนี่นะเซเว่นเจ้าเจ้าอยู่ที่ไหน
อยู่ตลาด
อ๋อ
ในหมู่บ้านเราเลย ที่เรา
ขายตลาดหน้าหมู่บ้าน
อ๋อ อืม
อันนี้เราก็เป็นใกล้ๆกับตลาดคนเดิน
ขายได้เท่าใดก็เอาเข้า
นะ
เดิน
บัญชีเราเบิด
เข้าไปได้เท่าไหร่เข้าบัญชีผู้นี้เบิดโอ้ยคักเนี่ยเออนี่มันพ่อบ้านกตัญญูอะครับ เออคนหักเมียขนาด เออปัดได้เสียมันนะ ให้ผมใส่ เออให้ใส่มือละสิบบาทยี่สิบบาท
ดีแล้วดีแล้วแล้วอันนี้อันนี้ขอเหล้ามื้อละเบียร์มื้อละสองขวดพอ
อ๋อเบียร์มือสองขวดว่ะ อ๋อดีแล้วดีแล้วหายากเด้หาผู้ชายครอบครัวแบบนี้ เออ
ปานนั้นยังบ่ถือใจอยู่
หน้าตาเจ้าบ่คือในโทรศัพท์เจ้าหน้าตาดีกว่าในโทรศัพท์
โอ้ยมันแม่นไปเลย
เนี่ย ลดราคาให้เพิ่นเลยลดราคาให้เพิ่นเลย
เพิ่นหน้าตา
นี่เมียนี่
เอาจัดให้รถให้เราให้งามๆรถเนี่ยเออ
ดี
งามที่ไปเปลี่ยนแม็กใหม่เลยนี่
อ่านั่นแหละจัดให้เราไว้คนบ้านเดียวกันอย่าให้เสียชื่อเสียงไหม
อย่าให้เสียเด้ออย่าให้ไปซ่อมเด้อบ้านเดียวกันนี่
เอาแม็กสวยๆเด้อหนูเด้อแม็กสวยๆเด้อ
เออ อย่าไปเสียชื่อเสียงคนชัยภูมิ
โอ้ยอยากเห็นอันนั้นเสียเสียมเด้บ้านเดียวกันเราไม่เห็นอีเบิ่งแต่ในโทรศัพท์
เบิ่งทุกเมื่อ
อ๋อ
เสียเสียมกับเสียยะพากัน
ทุกเวลาเลย
ในในโทรศัพท์ผู้หายป่ะแม่
ขาย ผู้หายกว่านี้
เนาะ
ตัวจริงแล้วหน้าใส
ตรงใดใส
เปิด TikTok ขึ้นมาก็เห็นรอด
เออ
พอแต่เปิดโทรศัพท์เบิ่งเฟซเบิ่งเห็นเลย
ทั้ง TikTok ทั้งเฟซทั้ง YouTube เปิดทั้งไหนก็พอแต่นายเสียมเบิดมือเถอะ
จ้าจ้าจ้า พ่อเบิด เสียยากกับเจ้าพ่อเบิด
จังหวะจังหวะทนบ่ไหวอะไรว่า
พ่อจนว่าท่อนไหวสะกดจิตมาเลยพ่อบอกพ่อขับมอเตอร์ไซค์มาเลยนี่
เออเหรอ เออ ล่ะครับนั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยบ่โอ้ของ
น่ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หัน
แท้ เดี๋ยวมือจะไปส่งบ่ต้องมาเด้อเดี๋ยวจะไปส่งฮอดพุ่นละ
จ้าจ้า
ส่งให้ฟรีพร้อม
จ้า
เมื่อนี้เฮาเห็นรถแล้วเนาะเดี๋ยวมันเอาไปส่งเลย
เอาแม็กสวยๆเด้อหนู
นี่
จ้า
เด้อแม็กสวยๆ
ขายของผู้ละมองเงินคนละกระเป๋า
มาเนี่ย
พอขายได้ปุ๊บไปเข้ากระเป๋าผู้นี้
แม่นค่ะกระเป๋านี่ เอากระเป๋าเดียว
เออ
ไปโอเค
ดี ได้กำไรดีป่ะแต่ละมือ
ก็พ่อได้อยู่จ้า
ได้มื้อละสามพัน
มือละสามพันปะโต้สองคนก็มือละหกพัน
ใส่กรอกกูน่ะ มาออกไปใส่กรอกขึ้นยัง
อ๋อ สองคนสองคน
สองคนสามพัน
โอ้ยไอเสียมจะเศร้าขายรถหรอกวะ
สองคน คันหนึ่งคันหนึ่งเป็นทุนคืนคันหนึ่งเป็นกำไร
โอ้
อ๋อ
คันหนึ่งเป็น
โอ้ก็
ลงลงลงทุนมื้อละ
เราเป็น
ตกเป็น
สามพัน
ทุน
แสนนะตกเป็นแสนมา
ย่าเป็นกำไร
เดือนหนึ่งเป็นแสนเหมือนกันนะ
แมน แมน
ลงทุนมื้อละสามพัน
ไปหาใส่ได้ทุกมือนี่เห็นงานโรงงานเป็นลูกจ้างเขาก็เต็มที่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่
หมื่นสอง หมื่น
เออค่าขายมันได้เป็นแสนเมื่อนั่นน่ะ
เบิ้งยายว่าสิเกษียณทั้งนี้อยากได้รถมาค้าขายกันเลย
ว่าได้เกษียณแล้วเหรอ โอ้ยยังก็ เก็บห้าเดือนหกเดือนก็ รู้หนีรู้เนี่ยห้าแสนหกแสนก็พอดีแล้วเนี่ยโปะเอาโปะเอาโปะเอา
ครับผม ตัวโปอย่างเดียว
เออ ว่านาอาจจะงวดต่อไปก็ได้เจ้าอาจจะเออได้รถฟรีไปเลย
โอ้ยแมน เจ้า
สา
จะอาจจะได้รถฟรีไปเลย
แม่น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 ดวงกำลังดีอยู่
เออดวงกำลังดีคนค้าขายไอ้ทำมาหากินจังใดก็เจริญรุ่งเรื่องมีแต่ร่ำรวย
ครับ
นะเขาค้าขาย
คน
ทำมาค้าขายสุจริต
ชัยภูมิ หน้าตาดีมั้เนาะ
เออคนชัยภูมิเป็นคนจริงใจด้วยเออ <laughs> คนชัยภูมิคนจริงใจแล้วก็คนรักจริงด้วย
เนี่
เออ
ยโสดว่าโสดโสดว่าโสด
เราเราบ่คือในโทรศัพท์เด้นะ
แต่ว่าหัวเสียเสียนคือกันได้แม่ในโทรศัพท์ก็เสียเสียน
เสียเส้นอยู่แต่หน้าตาเราน่ะบ่คือในโทรศัพท์เราหน้าตาดี
โอ้ หน้าตาดี
เมื่อไปส่งรถจัดของแถมมาเรื่องหนักๆเลยเนี่ย
ชุดยังชุดอนา
ชุดอาหารให้เราไปฉลองเต็มที่
บัว
<laughs> โอเคพี่ชาย
จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้า
รวยๆเฮงๆเดินทางปลอดภัยเด้อไอเด้อ
ค่ะสมพรปากเด้อค่ะเด้
ครับ
อ่าโอเค
อ จ้า
เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้เดี๋ยวจะโทรหาเวลาไปเล่นแถวนั้นเดี๋ยวจะโทรหาเจ้าเดี๋ยวจะไปกินไส้กรอก <laughs> นะคนบ้านเดียวกับไอ้เสมครับจังหวัดชัยภูมินะมาดูรถคันนี้เดี๋ยวจัดส่งมอบให้ นะเป็นคนชัยภูมิคนเกษตรสมบูรณ์ครับแต่ว่ามาค้าขายอยู่บางวัว นะย้ายถิ่นฐานมาค้าขายอยู่บางวัวก็ ปีปีใหม่กับสงกรานต์เขาจะเมื่อบ้านชัยภูมิก็คือ คือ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 ไอ้เสมเลย นะโอเคครับนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมครับนะบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรครับอ่าไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ